สิ่งบอกเหตุ ที่เป็นสัญญาณเตือนความวิบัติ แต่ก่อนที่จะเกิดความวิบัติ จะมีสัญญาณบอกเหตุ ซึ่งก็ทุกศาสนาก็จะตรงกันหมด ก็คือการที่มนุษย์ กระทำสิ่งชั่วร้าย ไม่ดีงามฝืนคำสั่งสอนขององค์ศาสดา เริ่มทำบาปเสื่อมถอยทางจริยธรรม คุณธรรม จนในที่สุดมนุษย์ ก็จะถึงกาลวิบัติ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวไว้กับพระอานนท์ ในระยะนั้นศาสนาของตถาคตเสื่อมโทรมลงมาก เพราะพุทธบริษัทไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรม เชื่อคำของคนโกง กล่าวคำเท็จ ไม่เคารพหลักธรรมนิยม คบคนประจบสอพอ ได้รับการเชื่อถือในสังคม ผู้มีศีลธรรมประพฤติชอบ กลับไม่มีใครเคารพจำเกรงพระธรรมจะเริ่มเปล่งแสงรัศมีฉายส่องโลกอีกวาระหนึ่ง เมื่อ มีธรรมิกราชโพธิญาณบังเกิดขึ้น อยู่ในความอุปถัมภ์ของพระเถระผู้ทรงธรรมฤทธิ์ ทั้งสองพระองค์สถิตณเบื้องตะวันออกของมัชฌิมประเทศ จะเสด็จมาเสริมสร้างศาสนาของตถาคต ให้รุ่งเรืองสืบไป ถึง 5,000 พระพันวษา ดูก่อนอานนท์ เวลานั้น พละโลกเหลือน้อย คำทำนายของตถาคตนี้ ย่อมยังเวไนยสัตว์ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ผู้ใดรู้แล้วไม่เชื่อ นับว่าเป็นกรรมของสัตว์โลก ที่ต้องสิ้นสูญไปตามกรรมชั่วของตน สัญญาณมีบัญญัติไว้ ในคัมภีร์อากุลอ่านคือ นมาซจะถูกถือเป็นเรื่องไม่สำคัญ มนุษย์ จะใช้ชีวิต โดยการตามหาวานับสู กิเลสตัณหา ทรัพย์สมบัติจะถูกเป็นเรื่องยิ่งใหญ่จะเคารพนับถือทรัพย์สินเงินทอง ศาสนาจะถูกขายไปเพื่อแลกกับดุนยา ในสภาพต่างๆเหล่านี้ หัวใจของ มุนิน จะแตกสลาย เหมือนกับการละลายของเกลือในน้ำแต่ทำอะไรไม่ได้ ผู้ศรัทธาถูกทำให้ไร้ความสามารถ หมายถึงพวกเขาเห็นถึงความชั่วต่างๆในสังคม แต่ทำสิ่งใดมิได้ บรรดาผู้นำที่ชั่วช้า จะถูกนำมาปกครองประชาชน จะมีตัวแทนที่เป็นคนชั่วร้าย พวกทรยศกดขี่ จะมาปกครองบ้านเมือง และในวันนั้น สิ่งที่ชั่วช้าจะเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ดี หมายถึงเป็นสิ่งที่มนุษย์ถูกเชิญชวนให้ทำ และคนที่ซื่อสัตย์ ก็จะถูกกล่าวหาว่าเชื่อถือมิได้ ผู้หญิงจะขึ้นมาครองเมือง และหญิงที่เป็นทาสจะเป็นที่ปรึกษาทางการ บรรดาเด็กอ่อนหัดทั้งหลาย จะขึ้นมา มีบาบาละ การโกหกจะถือว่าเป็นศิลปะที่น่ายกย่อง การจ่าย ซักกะตะจะถูกถือเหมือนกับหนี้สิน คือจะจ่ายไปด้วยความยากลำบาก เงินต่างๆของกรองคลัง จะมีคนรุมแย่งกันเหมือนเป็นสินสงคราม มนุษย์จะไม่ให้เกียรติบิดามารดาของตนเอง จะรักเพื่อนมากกว่าพ่อแม่ ดาวหางจะเกิดขึ้นอย่างมากมาย ผู้หญิงจะเป็นที่ปรึกษาทางการค้าของสามี ฝนจะตกในฤดูร้อน คนดีจะถูกโกรธกริ้ว หมายถึงสังคมจะเกลียดคนดี มนุษย์จะดูถูกคนจนคนลำบาก ตลาดการค้า จะสร้างกันอย่างมากมาย ในหมู่ผู้ค้าขายจะตำหนิพระองค์ จะมีผู้ปกครองกลุ่มหนึ่งปกครองประชาชน และเมื่อใครพูดคัดค้าน โทษคือความตาย และถ้าเงียบ เขาก็จะรุกรานทรัพย์สินและความบริสุทธิ์ต่างๆของประชาชน เพื่อจะทำให้ประชาชน อยู่ภายใต้การปกครองที่หวาดกลัว ในวันใกล้สิ้นโลกจะมีสิ่งต่างๆที่มาจากตกทิศตะวันออก และสิ่งเหล่านั้น จะใส่สี ให้กับอุมมะของฉัน คือจะมามอมเมาประชาชาติ ไม่ว่าจะเป็นความคิดและการเป็นอยู่ เด็กๆจะไม่ได้รับความเมตตา ผู้ใหญ่ก็จะไม่ได้รับการให้เกียรติ เช่นความเป็นลุงป้าน้าอา สิ่งเหล่านี้ในอิสลามต้องให้เกียรติกัน คนที่ทำผิด จะไม่ได้รับการให้อภัย คือจะไม่มีความยอมความอลุ่มอล่วย ไม่มีความเมตตาต่อกัน มีการพูดจาลามกมากมาย ผู้ชายจะเพียงพอกับผู้ชาย หมายถึงจะเกิดการรักร่วมเพศมากมาย ผู้หญิงก็จะเพียงพอกับผู้หญิง คือจะเกิดเลสเบี้ยนมากมาย เด็กเล็กๆจะถูกทำเป็นทาส ผู้ชายจะทำตัวเป็นหญิง ผู้หญิงจะทำตัวเป็นชาย หมายถึงทำตัวเป็นผู้ชายอกสามศอก ไม่ว่าจะเรื่องใด เช่นการแต่งตัวเลียนแบบชาย หรือนิสัยที่ห้าวหาญกระด้างกระเดื่องเยี่ยงชายเป็นต้น ผู้หญิงจะขึ้นมาขี่บนอานม้า หมายถึงผู้ออกมาใช้ ที่ไม่ใช่คุณลักษณะของผู้หญิง มัสยิดจะถูกประดับประดาด้วยทองคำ และกุรอานจะถูกประดับประดาสวยงาม หอคอยต่างๆบนมัสยิด จะถูกทำให้สูงแข่งกัน แถวนมาซจะเต็ม แต่ด้วยหัวใจที่โกรธคิดแค้นชิงชังกัน บรรดาผู้ชายในประชาชาติของฉันจะใส่ทองคำ ผู้ชายจะสวมอาภรณ์ผ้าไหม เสื้อยกเงินยกทอง หนังสือก็จะเอามาใช้ผ้าคลุมกัน ดอกเบี้ยเป็นที่แพร่กระจาย จะทำการค้าขายด้วยการทรยศคดโกง หักหลัง ติฉินนินทาและให้สินบน ศาสนาจะตกต่ำ ภาษาของดุนยาจะสูง คือไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของศาสนา การหย่าร้างจะเกิดขึ้นมากมาย กฎของอัลเลาะห์ไม่มีผู้ปฏิบัติ นักร้องที่เป็นผู้หญิงจะเต็มโลก ดนตรีเริงรมย์จะแพร่ขยาย คนชั่วในประชาชาติของฉัน จะขึ้นมาปกครองประชาชาติของฉันเอง คนรวย จะไปทำฮัจญ์เพื่อพักผ่อน ส่วนคนชั้นกลางจะไปทำฮัจญ์เพื่อการค้าขาย และคนจนจะไปเพื่อโอ้อวด และจะมีพวกหนึ่งซึ่งเขาจะเรียก อกุลอานไม่ใช่เพื่ออัลเลาะห์แต่เพื่อการแข่งขัน เอาอากุลอานเป็นเครื่องประกอบทางดนตรี ลูกที่มาจากการผิดประเวณีจะมีเต็มบ้านเต็มเมือง จะมีการแข่งขันกันเรื่องของดุนยา และเมื่อความบริสุทธิ์ต่างๆถูกทำลาย และมนุษย์แสวงหาแต่ความบาป ความชั่วจะมีอำนาจเหนือความดี สิ่งโกหกจะเป็นสิ่งแพร่ขยาย คนยากจนมีอยู่ทั่ว มนุษย์จะโอ้อวดแต่เครื่องแต่งกาย สิ่งชั่วช้าจะแพร่ขยาย ฝนจะตกนอกฤดู มนุษย์จะเชยชมสิ่งที่เท็จ จะปฏิเสธการตักเตือน มุมินในยุคนั้นจะอยู่อย่างอัปยศ จะมีการกล่าวประณามในระหว่างผู้ทำดี คนรวยจะไม่กลัวอะไรนอกจากความจน กลัวถึงขั้นว่าขอทานคนหนึ่ง ที่ขอทานตั้งแต่วันศุกร์ จนถึงวันอีกศุกร์ก็ไม่มีอะไรแม้แต่น้อย ในมือของเขา คนจะไม่มีเมตตาซึ่งกันและกัน และสุดท้ายจะมีพวกหนึ่ง ซึ่งจะขึ้นมาเป็นตัวแทนของประชาชน ทั้งที่เขาก็ไม่ได้มีสิทธิ์ หน้าที่ความสามารถ และไม่เคยได้รับความลำบาก เช่นเรียกร้องสิทธิต่างๆ แทนคนยากจน แต่ตนเองก็ไม่เคยได้รับรู้ถึงความยากจนหรือความลำบากเลย สัญญาณเตือนของศาสนาคริสต์ นานาชาติจะเข้าสู่สงคราม จะเกิดการกันดารอาหาร จะมีแผ่นดินไหวหลายแห่ง ทั้งจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บแพร่ระบาด จะเกิดมีผู้พยากรณ์เท็จตามที่ต่างๆ ความรักของมนุษย์จะเย็นลง ผู้คนจะเห็นแก่ตัว เห็นแก่เงิน หมิ่นประมาทพระเจ้า อกตัญญู ไม่รักซึ่งกันและกัน ดุร้าย ไม่มีไมตรีต่อกัน มีธรรมะแต่ภายนอก แต่ภายในปฏิเสธ มนุษย์จะอยู่ด้วยความกลัวพอมืดมน ไม่รู้ทางออก จะมีผู้เผยแพร่พระวจนะของพระเจ้า แจ้งข่าวดี ขณะที่ใกล้วันสิ้นโลก จะมีการตกลงกัน เพื่อสร้างสันติภาพ จะเกิดความทุกข์ลำบากครั้งใหญ่ การเมือง ศาสนา การค้าของโลกจะเข้าสู่ภาวะวิกฤต และที่สุดก็จะยุติลง โดยการทำลายล้าง ณ อาร์มาเกดดอน เฉพาะแต่คนชั่วจะถูกทำลาย แต่คนผู้ที่เชื่อฟังพระวจนะจะรอด คนส่วนใหญ่มักไม่ค่อยเชื่อ เพราะคิดว่าคำเตือนเหล่านี้เป็นนิทานหลอกเด็ก ไร้สาระ และไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริง เพราะยังไม่มีข้อพิสูจน์ใดๆ ในทางวิทยาศาสตร์ เห็นเป็นรูปธรรม มีแต่เพียงข้อสันนิษฐานทางทฤษฎีเท่านั้น ความไม่เชื่อของคนที่คิดว่าตนเองโง่ก็พอทำเนา เพราะความที่ตนไม่รู้ก็เลยไม่เชื่อ แต่สามารถสั่งสอนชี้แนะได้ แต่ความไม่เชื่อของคนที่คิดว่าตนเองรู้ ตนเองฉลาดนี่สิน่ากลัว เพราะนอกจากตัวเองจะยังไม่เชื่อ ไม่ศรัทธาในคำสอนคำเตือนแล้ว ก็ยังพยายาม คิดคำอธิบาย คิดข้อพิสูจน์ ตามภูมิปัญญาของตัวเองที่คิดว่า ตนเองรู้แล้ว มาอธิบายให้คนอื่นๆเชื่อความโง่ของตนเองด้วย ในครั้งพุทธกาลสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงหยิบใบไม้มาหนึ่งกำมือ แล้วตรัสถามพระอานนท์ว่า พระอานนท์ ใบไม้ในกำมือเรา กับใบไม้ในป่าอย่างไหนมีมากกว่ากัน พระอานนท์ตอบสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ใบไม้ในป่ามีมากกว่าส่วนใบไม้ในกำมือของพระองค์ มีน้อยกว่าพระเจ้าข้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า นั่นแหลพระอานนท์ เปรียบดังความรู้ที่เรามีอยู่ เปรียบเทียบกับใบไม้ในกำมือของเราตถาคต ส่วนความรู้ที่เรายังไม่รู้ เปรียบดังใบไม้ที่อยู่ในป่าเขา ซึ่งยังมีมากมายมหาศาลนัก ข้อนี้เป็นข้อเตือนใจสิ่งใดที่เราไม่รู้เราไม่เชื่อ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีไม่เกิดหรือไม่จริง หากเรายังไม่รู้ ก็อย่าด่วนสรุปว่ามันไม่มีมันไม่จริง อย่าพยายามใช้ภูมิปัญญาภายใต้สภาวะ วิทยาศาสตร์จิตนิยมมาอธิบาย ให้คนเชื่อตามตนด้วยมิจฉาทิฏฐิ ดังกรณีความวิบัติจากภัยสึนามิที่ภาคใต้ หรือกรณีเกิดภัยพิบัติน้ำป่าทะลักผ่าดินโคลน ถล่มท่วมพังไปทั้งเมือง ที่นักวิชาการหลายท่านไม่เคยเชื่อ ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในเมืองไทย หรือคำพยากรณ์ และการเตือนภัยจากนักธรณีบางคน ที่เคยพูดถึงเรื่องน้ำจะท่วมประเทศไทย หายไป2 ใน 3 ส่วน ก็ไม่มีคนอยากจะเชื่อ แถมยังมีนักวิชาการบางคน ลุกขึ้นมาโต้ตอบ ว่าเป็นไปไม่ได้แน่นอน จึงทำให้คนตกอยู่ในความประมาท แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องตกใจตื่นตูมโดยไร้สติ ก็หาไม่ เพื่อเตือนสติมนุษย์เรา ให้ไม่ตกอยู่ในความประมาท บุกรุกตัดไม้ทำลายป่า สร้างบ้านแปลงเมือง รุกรานธรรมชาติทำลายสิ่งแวดล้อม อย่างบ้าระห่ำ หลงระเริงมัวเมา อยู่ในกองกิเลสตัณหาความสนุกสนาน และอบายมุขทั้งหลายแหล่ เมื่อเราได้รู้ดังนี้แล้ว เราจะมีส่วนช่วยกันชะลอ การเกิดความวิบัติให้ช้าลง ช้าลง และหมดไปในที่สุด หรือจะช่วยกันเร่งความวิบัติให้เกิดขึ้นเร็วๆ ด้วยความโลภโมโทสัน แข่งแย่งแข่งขันกันต่อไปหรือ